สวัสดีค่ะพบเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถ Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวนี้เป็นตัว CNG เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆค่ะลูกค้าตัวนี้เนาะในช่วงยุคแบบนี้นะคะ น้ำมันแพงแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่า ซื้อใช้เนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Corolla Altis นะคะ นี่ไฟหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเฉียวเฉียวนะคะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนสวยมากๆค่ะลูกค้า นี่เลยเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นสีรุ่นที่รักษาดูแลง่าย ๆ มาก ๆ ค่ะ ลูกค้าไฟก็จะเป็นตัวโคมดำเนาะ นี่เลย แล้วก็นะคะล้อแม็กอลอยสักศูนย์เลยนะคะแม็กแท้แม็กเดิมค่ะ ลูกค้ากระจกไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างค่ะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แม็กเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าประวัติรถบอกได้เลยว่าสามารถเช็คได้ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดมีช่างอยากจะเอามา ดูนะคะ ว่ารถเราเป็นยังไงก็มาได้เลยช่วงล่างเดิมนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกค่ะเป็นตัว CNG นะคะ จากศูนย์เลยนะคะ ติดตั้งภายในศูนย์ของโตโยต้าเลยนะคะ ไม่ได้ติดตั้งนอกนะคะ นี่เลยนี่ ช่วงล่างเดิมแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า มีถังนะคะ นี่ปลายท่อเดิม นะคะรถบอกได้เลยว่าสวยมากๆ ลูกค้า นะคะโคโรล่าอัลติสนะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ค่ะ ร้านอยู่กรุงเทพหนองจอกค่ะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันบ้างค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ นี่ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ไมล์27,000ค่ะลูกค้า นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมสามารถเช็คศูนย์ได้ค่ะ เป็นรถในหน่วยราชการบอกได้เลยว่า มีการเข้าศูนย์ตลอดค่ะ รถไม่ช้ำแน่นอน อันนี้การันตีได้เลยนะคะ วิทยุ CD MP3 นะคะ ระบบบลูทูธ AUX นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ แอร์อยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่อุปกรณ์ วางกงวางแก้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเนาะ สีเบจนะคะ ลูกค้าสวยงามมากค่ะ นี่บอกเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกให้ลูกค้านะคะ ให้เป็นตัวเลือกเนาะ CNG พวงมาลัยนะคะ นี่ มาเลยนะคะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถมาได้นะ บอกเลยรถสวยจริง ๆ ค่ะ เราไม่ได้โกหกเนาะ นี่ประตูนะคะหนึบมากค่ะ นี่ห้องผู้โดยสารแทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าดูจากไมล์รถดูจาก ตัวการใช้งานก็จะเป็นพวงมาลัยหรือว่าอะไรต่างๆนะคะเนาะนี่รถนะคะน็อตเดิมนะคะฝากระโปรงไม่มีไขนะคะอ่ะ นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้หน้าจอค่ะ นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis CNG นะคะ ปี 2017 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถ 6,000 บาทค่ะลูกค้า ใครสนใจก็ติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ